ออปชั่นครบและที่สำคัญงวดก็เบาอีกด้วยลูกค้าขาผ่อนจ่ายงวดเบาๆซื้อคนเดียวได้นะคะใครที่เพิ่งเริ่มทำงานลูกค้าขาได้ไม่นานนะรุ่นนี้เหมาะมากๆผ่อนจ่ายเบาๆแล้วออกง่ายมากๆกับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะดูเลยนะคะสวยมากลูกค้าขาแอร์เย็นมากนะคะแอร์เย็นฉ่ำๆแล้วก็ตัวนี้เองในระบบของเครื่องเสียงของเขานะคะวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะสามารถต่อใช้งานได้ปกติเลยนะคะคอนโซลนี่คือสวยมากๆสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้องอ้อนนะคะที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ได้โปรโมชั่นแล้วก็ได้รถเข้าใหม่สภาพสวยมาฝากอีกแล้วค่ะลูกค้าขากับใครที่กำลังมองหารถเก๋งนะคะคันเล็กๆเอาไว้ใช้งานวันนี้น้องอ้อนได้รุ่นยอดฮิตยอดนิยมแล้วก็ไมล์น้อยสุดๆเลยนะคะมาฝากเป็นรถใหม่นะที่ไมล์น้อยปีก็ใหม่ไมล์น้อยแล้วก็ที่สำคัญเลยลูกค้าขายยางใหม่สี่เส้นนะกับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง เจ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า นะคะคันนี้ได้สีเทานะคะมาพร้อมกับเลขไมล์ที่วิ่งมาน้อยมากๆลูกค้าขาเพียง สี่หมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นเองอ่าเป็นรถปี สิบเก้า นะคะที่ใช้น้อยวิ่งมาน้อยมากเน้นย้ำว่าเป็นรถเข้าใหม่ที่ยังไม่ได้เก็บงานเลยนะลูกค้าค่ะแต่ว่าเอามารีวิวให้ชมก่อนเอามาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้ได้รับนะคะรถที่โปรโมชั่นสุดคุ้มค่าแล้วก็ราคาสุดคุ้มค่าถูกมากๆเดี๋ยวเปิดราคาเลยแล้วกันนะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทกับออปชั่นครบๆนะคะออปชั่นครบและที่สำคัญงวดก็เบาอีกด้วยลูกค้าขาผ่อนจ่ายงวดเบาๆซื้อคนเดียวได้นะคะใครที่เพิ่งเริ่มทำงานลูกค้าขาได้ไม่นานนะคะรุ่นนี้เหมาะมากๆผ่อนจ่ายเบาๆแล้วออกง่ายมากๆกับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้น้องอ้อนพาไปดูรอบคันเลยดีกว่าว่าได้อะไรบ้างนะคะสำหรับตัวนี้จะได้ไฟหน้าที่โอ้โหลูกค้าขาตาไฟใสแจ๋วมากๆนะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะตัวนี้บอกได้เลยว่าออปชันเนี่ย full option ออปชันครบอยู่แล้วนะคะเป็นตัว J นะลูกค้าขานะคะและอย่างที่บอกไปว่าได้สีเทาสีสวยมากนะอันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานสียังสวยขนาดนี้เลยลูกค้าขานะเก็บงานน้องอ้อนบอกได้เลยว่าโอ้โหเงาวับจับใจกว่านี้แน่นอนนะคะมาพร้อมกับยางนะคะมาดูยางได้เลยค่ะตากล้องนะคะคันนี้เป็นล้อแม็กเอ่อเป็นล้อกระทะนะคะล้อกระทะนะคะขอบสิบห้านะคะล้อมาพร้อมกับยางใหม่สี่เส้นนะคะใส่ยางใหม่มาให้แล้วนะน้องอ้อนจัดยางใหม่ให้เรียบร้อยสี่เส้นเลยใช้งานได้อีกยาวๆคุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ช่วงล่างเครื่องยนต์เครื่องเกียร์นะคะสมบูรณ์พร้อมใช้งานแอร์เย็นเพลงเพราะฉ่ำๆแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะอย่างที่บอกไปแหละว่าตัวนี้เขาเป็นตัว J แต่ว่าออปชั่นเขาเยอะลูกค้าขานะคันนี้เป็นกระจกมองข้างที่เป็นสีเดียวกับตัวรถรวมไปถึงนะตัวมือจับประตูนะคะก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะโฉมนี้เนี่ยรถใหม่ป้ายแดงอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะแต่ว่าวันนี้เราจัดโปรโมชั่นให้นะคะประหยัดใน งบของคุณลูกค้าไปได้มากกว่า สองแสน บาทเลยทีเดียว เพราะว่าราคาสุดคุ้มจากน้องอ้อนนะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทกับเลขไมล์ สี่หมื่น กิโล เดี๋ยวไปดูเลขไมล์พร้อมกันเลยนะคะ นี่เปิดมาด้านในนะคะ ภายในเขาจะเป็นเบาะผ้ามาให้นะลูกค้าค่ะ คอนโซลสวยมากนะคะ นี่คือรถที่เข้ามาใหม่ สภาพเข้ามาใหม่ๆ เพิ่งลงเทรลเลอร์มาอ่ะขออนุญาตเข้าไปดูด้านในหน่อยละกันนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ หรือว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ แปดสิบหก แรงม้าเลยนะคะ พร้อมกับรถปีนะคะ สองพันสิบเก้า ที่วิ่งมาน้อยมากนะ สี่หมื่นสี่พัน นะ หกสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเอง โอ้โห ไมล์น้อยมากๆ แล้วก็คอนโซลด้านใน ตากล้องขยับเข้ามาดูคอนโซลด้านในหน่อยค่ะ ดูเลยนะคะ สวยมากลูกค้าค่ะ แอร์เย็นมากนะคะ แอร์เย็นฉ่ำๆ แล้วก็ตัวนี้เองในระบบของเครื่องเสียงของเขานะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ สามารถต่อใช้งานได้ปกติเลยนะคะ คอนโซลนี่คือสวยมากๆ ความปลอดภัยก็จะเป็นเบรก เอ บี เอส นะคะ แล้วก็ถุงลมนิรภัยมีให้ หก ตำแหน่งเลยนะ ครอบคลุมเยอะมากๆนะคะ แอร์แบ็กมีมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่หน้าเองนะ ตรงด้านบนนะคะ หรือว่าด้านหลังก็มีให้นะคะ รุ่นนี้บอกได้เลยว่าอู้ออปชั่นจัดเต็มมากๆ และที่สำคัญนะ กระจกหน้าต่าง สี่ บานรวมถึงกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วจ้า นี่เลย โอ้โห ลูกค้าขานะคะ ก็เป็นรถอีโคคาร์คันเล็กที่บอกได้เลยว่าออปชั่นเขาไม่ได้เล็กไม่ได้กักเลยนะ TOYOTA YARIS นะคะสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่เป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยมเลย และข้อที่สำคัญ วันนี้จัดราคาให้ถูกมากลูกค้านะคะ ราคาถูกสุดคุ้มค่าเลย สีสวยด้วยได้สีเทานะคะ แล้วก็ด้านหลังดูค่ะ เบาะผ้าด้านหลังนะลูกค้า สวยมากๆนะคะ เก็บของได้เยอะและที่สำคัญเลย วันนี้จัดโปรโมชั่นให้แล้ว บอกได้เลยว่าวันนี้ใครช้านะ ไม่ทันแน่นอน คันนี้บอกได้เลยของสวยๆนะคะ รถสวยๆ คุณภาพดีๆแบบนี้ อยู่ไม่นานแน่นอน เดี๋ยวตามน้องอ้อนไปดูด้านหลังก่อนนะคะสำหรับด้านหลังคันนี้นะคะ นี่เลยเขาเก็บของได้เยอะมากนะลูกค้าขานะคะ นี่นะคะ ใช้งานนะคะ ได้ตอบโจทย์มากๆว่าจะเป็นนอกเมืองในเมืองเองและที่สำคัญไม่พูดถึงไม่ได้เลย ลูกค้าขาชุดสเกิร์ตชุดแต่งของเขาใส่สเกิร์ตมาให้แล้วนะนะคะ ชุดแต่งของเขานี่นะคะ ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วก็คือ เก็บงานอีกนิดหน่อยน้องอ้อนบอกได้เลยว่าคันนี้สวยมากๆ แล้วก็คุ้มมากๆนะคะ ในราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น งวดผ่อนเบาๆค่ะน้องอ้อน เอออ้อนพี่เพิ่งเริ่มทำงานพี่ผ่อนได้ไหมลูกค้าขาผ่อนได้นะคะ ผ่อนได้เบาๆเลยนะคะ งวดตกงวดละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ เจ็ดปี แปดสิบสี่ งวดจัดกันได้ยาวๆ หรืออยากจัดระยะสั้นได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวน้องอ้อนพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องเพิ่มเติมเลยดีกว่านะคะสำหรับด้านหน้าห้องเครื่อง โอ้โห สวยไม่แพ้ด้านนอกด้านในเลยค่ะลูกค้านะคะสำหรับคันนี้ได้ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะเบนซินนะคะ คันนี้เป็นตัว Duo วี วี ที ไอ นะคะสำหรับคันนี้สวยมากๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งคันที่ส่งเข้าประกวดเลยก็ว่าได้นะคะของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตร หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซีนะคะ แปดสิบหก แรงม้าที่ได้ทั้งความประหยัดได้ความคุ้มค่าในส่วนของค่างวดเบาๆนะคะ ราคาถูกๆนะคะ วันนี้น้องอ้อนจัดมาให้แล้วเป็นรถสวยมือแรกมือเดียวเจ้าของเดิมดูแลดีมาก ช่วงล่างเครื่องยนต์เครื่องเกียร์การันตีได้เลยว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานมากจริงๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันที่พร้อมนำเสนอมากๆนะใครสนใจ inbox โทรสอบถามน้องอ้อนเพิ่มเติมได้เลยลูกค้าขานะในราคาสุดคุ้มนะคะย้ำราคาอีกรอบหนึ่งย้ำหลายรอบเหลือเกินเพราะอยากให้ได้โปรโมชั่นที่ บอกได้เลยว่าคุ้มค่านะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ประหยัดงบในกระเป๋าได้มากกว่า สองแสน บาทเลยลูกค้าขารถใหม่ป้ายแดงอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะวันนี้น้องอ้อนจัดให้แล้วลูกค้าขาอยากได้เงื่อนไขแบบไหนโทรเข้ามาสอบถามน้องอ้อนเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสี่หนึ่ง ห้าสามแปดเจ็ด ออนแอนมงคลคาร์เซ็นเตอร์ save ปุ๊บไลน์ขึ้นปั๊บแน่นอนเบอร์นี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมลูกค้าค่ะอยู่ที่ไหนก็ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดไม่เป็นไรน้องอ้อนก็มีบริการนะคะไปรับได้ถึงสนามบินหรือว่าบขสนะคะถ้าเกิดไม่มีที่พักทางเรามีบริการที่พักให้ฟรีสำหรับลูกค้าที่มาซื้อรถกับทางมงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ service ครบนะคะแล้วก็บริการทุกระดับประทับใจจริงๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ถ้าเกิดสนใจคันนี้ลูกค้าขาอย่ารอช้ารีบจองมาเลยนะคะโทรหาน้องอ้อนที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสี่หนึ่ง ห้าสามแปดเจ็ด วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย